พระเจ้าอวยพรครับพี่น้องทุกท่านที่กำลังจะรับฟังนะครับในการแบ่งปันในวันนี้ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแบ่งปันในเรื่องรักกันฉันพี่น้องให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าข้าขอเวลานี้ที่พระองค์จะสถิตท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลาย ทั้งข้าพระองค์ผู้แบ่งปันแล้วก็พี่น้องที่กำลังรับฟังที่เขาจะรับพระพรอย่างมากมาย ขอองค์ในการที่จะสำแดงข้อล้ำลึกของพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเจิมสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า และขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเปิดหูเปิดตาเปิดใจฝ่ายวิญญาณสำหรับผู้รับฟังที่เขาจะรับพระพรอย่างมากมายพระบิดาเจ้าค่ะ ข้าพระองค์มอบวันเวลาดังต่อไปนี้ไว้ในอุ้งพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าที่พระองค์จะทรงเป็นผู้นำพระบิดาเจ้าค่ะ ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมน พี่น้องครับในพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อห้า พวกเราผู้เป็นหลายคนยังเป็นกายอันเดียวในพระคริสต์และเป็นอวัยวะแก่กันและกันฉันนั้น พี่น้องครับรู้ไหมว่าเราได้รับการทรงเรียก ไม่ใช่เฉพาะเป็นผู้เชื่ออย่างเดียว แต่เราได้รับการทรงเรียกให้มาเป็นส่วนหนึ่งในพระกายของพระองค์ด้วย เราถูกสร้างมาสำหรับชุมชนเพื่อหล่อหลอมกัน เพื่อสามัคคีทำกัน แล้วก็แบ่งปันหลายๆสิ่งหลายอย่างหลายๆอย่างในครอบครัวของพระคริสต์เหมือนกัน แล้วก็รวมไปถึงกับเพื่อนบ้านด้วยครับพี่น้อง พี่น้องจะสังเกตเห็นว่าไม่มีใครสักคนเดียวที่จะทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จด้วยตัวของเขาเองหรือหรือตัวคนเดียวพูดง่ายๆนะครับ พี่น้องครับการติดตามพระเยซูคริสต์ไม่ใช่แค่การรับเชื่อ เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ยังรวมถึงการเป็นส่วนหนึ่งด้วย เราเป็นอวัยวะแห่งพระกายของพระองค์คือคริสตจักรเพื่อให้อวัยวะในร่างกายสามารถที่จะบรรลุพระประสงค์ของพระองค์ผ่านชีวิตของเราแต่ละคนนะครับ อวัยวะอวัยวะเหล่านี้ ต้องเชื่อมต่อเข้าด้วยกันด้วยนะครับ เช่นเดียวกับที่ เราเป็นส่วนหนึ่งในพระกายของพระคริสต์ เพราะฉะนั้นเราจะพบบทบาทชีวิตของเราผ่านทางความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพี่น้องหรือเรากับคนอื่นนะครับ ถ้าเราไม่ผูกพันหรือถูกตัดขาดจากคริสตจักรใดคริสตจักรหนึ่งนั่นเป็น อาการของอะไรรู้ไหมครับ เป็นอาการ ของการที่เราเริ่มจะถดถอยฝ่ายวิญญาณ คือไม่มาร่วมสามัคคีธรรมนั่นแหละ ไม่มานมัสการ ไม่มาร่วมประชุมอย่างสม่ำเสมอ นะครับ เมื่อไรที่เราไม่สนใจกัน ร่วมกันสามัคคีธรรมแบ่งปันหรือมีข้อประชุมมีการอธิษฐานฟื้นฟูมีการนมัสการถ้าเราไม่สนใจแสดงว่าเรากำลังจะถดถอยฝ่ายวิญญาณเป็นอาการแรกเลยนะครับให้สังเกตตัวเองดีๆและจากนั้นมาก็จะมีหลายๆอย่างที่ถดถอยไม่ว่าจะเป็นการงานไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวกับเพื่อนบ้านนะครับกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะเริ่มถดถอยลง เพราะนั้นเรามาทำความเข้าใจนะครับว่าคริสตจักรคือแผนการของพระเจ้าสำหรับโลกนี้ ในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบหกข้อสิบแปดกล่าวไว้ว่าเราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรไม่ได้ พี่น้องครับคริสตจักรจะไม่มีวันถูกทำลายนะครับคริสตจักรก็ยังจะยั่งยืนอยู่นะครับและเราจะมีบทบาทในคริสตจักรที่เราอยู่เอเมนนะครับพระเจ้าบัญชาให้เรารักคริสตจักรมากเท่ากับให้เรานั้นรักพระคริสต์ด้วยเช่นกัน คริสเตียนที่ไม่มีคริสตจักรก็เปรียบเสมือนอวัยวะไม่มีร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นเราควรที่จะหาคริสตจักรใดคริสตจักรหนึ่งที่จะผูกพันตัวที่จะได้รับการเสริมสร้างจากผู้นำจากผู้เลี้ยงจากผู้ดูแลฝ่ายวิญญาณนะครับเราควรอุทิศตัวและทุ่มเทในการที่จะทำอะไรครับที่จะมาสามัคคีธรรมร่วมกันกับคริสตจักรกับกลุ่มเซลล์กับผู้ดูแลจิตวิญญาณของเรากับพี่เลี้ยงของเราด้วย นะครับพี่น้องครับคริสตจักรเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเราเป็นผู้เชื่อที่แท้จริงนะครับคริสตจักรเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเรานั้นเป็นผู้เชื่อที่แท้จริง นะครับพี่น้อง พระเยซูคริสต์ตรัสในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสามข้อสามสิบห้าว่าถ้าท่านทั้งหลายรักกันและกันดังนี้แหละคนทั้งปวงก็จะรู้ได้ว่าเจ้าทั้งหลายเป็นสาวกของเรา พี่น้องครับ การมีส่วนร่วมในคริสตจักรในกลุ่มเซลล์สามัคคีธรรมนั้น และความรักกันและกันนั้น คนทั้งหลายที่เขามองมาเขาจะได้เห็นความรักของพระเจ้าผ่านชีวิตของเราเอ๊ะทำไมคริสเตียนเขาซึ่งรักรักกันและกันไม่เฉพาะในคริสตจักร ของตัวเองเท่านั้นแต่ระหว่างคริสตจักรกับคริสตจักรด้วยนะครับพระพระเยซูบอกชัดเจนว่าถ้าเราทั้งหลายรักกันและกันนี้นะครับเราทั้งหลายจะได้เป็นสาวกของพระองค์นะครับคนทั้งปวงก็จะได้รู้ว่าเราทั้งหลายเนี่ยเป็นสาวกของพระองค์ด้วย พี่น้องครับคริสตจักร จะพาเราออกจากการปลีกตัวในลักษณะบางคนอาจจะเห็นแก่ตัวบางคนอาจจะไม่สนใจใครเลยเอาแต่ตัวเองนะครับรู้ไหมว่าบางครั้งคริสตจักรเนี่ย เป็นสิ่งที่เราต้องมาเรียนรู้เป็นชั้นเรียนเป็นห้องเรียนเพื่อที่จะให้เรานั้นศึกษาแล้วก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในครอบครัวของพระเจ้า หรือว่าเป็นอาจจะเป็นห้องฝึกฝนทดสอบทดลอง ความรักที่บางครั้งต้องเห็นอกเห็นใจกันไม่เห็นแก่ตัวนะครับพูดง่ายๆก็คือ เราเข้ามาร่วมกันในคริสตจักรก็เพื่อที่จะเรียนรู้ที่จะสนใจคนอื่นให้เรารักซึ่งกันและกันนะครับร่วมประสบการณ์กับคนอื่นรักซึ่งกันและกันรักกันฉันพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับคำว่าสามัคคีธรรมตามแบบของพระคัมภีร์นั้นก็คือการที่เราอุทิศตัวต่อกันและกัน นะครับอุทิศตัวต่อกันและกันเหมือนกับที่เราบางครั้งเราก็ได้อุทิศตัวต่อพระเยซูคริสต์ด้วยเหมือนกันนะครับพระเจ้าหวังว่าเราจะมอบชีวิตของเราเพื่อกันและกัน เต็มใจที่จะรักคนอื่นแบบเดียวกับที่พระเยซูคริสต์รักใครครับรักเราคริสตจักร เพราะฉะนั้นครับพี่น้องคริสตจักรจะช่วยเราพัฒนา ฝ่ายวิญญาณกล้ามเนื้อฝ่ายวิญญาณ นะครับเราจะเข้มแข็งเราจะแข็งแรงเราจะเติบโตมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นการมีส่วนร่วมในคริสตจักรจึงเป็นสิ่งสำคัญ นะครับจะเป็นการสร้างพลังฝ่ายจิตวิญญาณของเรา ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบหกกล่าวไว้ว่าคือเนื่องจากพระองค์นั้นร่างกายทั้งสิ้นที่ติดต่อสนิทและประสานกันโดยทุกๆข้อต่อที่ทรงประทานได้จำเริญเติบโตขึ้นด้วยความรักเมื่ออวัยวะทุกอย่างทำงานตามความเหมาะสมแล้ว พี่น้องครับเราได้รับคำสั่งให้รักซึ่งกันและกันพี่น้องพูดพร้อมกันรักซึ่งกันและกัน นะครับเราได้รับคำสั่งให้อธิษฐานเผื่อกันและกันหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันตักเตือนซึ่งกันและกันทักทายมีอะไรพูดคุยซึ่งกันและกันรับใช้ซึ่งกันและกัน สั่งสอนตักเตือนซึ่งกันและกันยอมรับซึ่งกันและกัน แม้กระทั่งให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็ยังมีการเราที่จะต้องอดทนซึ่งกันและกันยกโทษให้ซึ่งกันและกันยอมรับฟังยอมรับเหตุผลซึ่งกันและกันและก็อุทิศตัวซึ่งกันและกันนี่คือเป็นแบบฉบับของรักกันฉันพี่น้องอย่างแท้จริงนะครับสิ่งเหล่านี้คือความรับผิดชอบในครอบครัวของพระเจ้าซึ่งพระเจ้าทรงคาดหวังไว้ให้เราทำผ่านคริสตจักรเอเมนขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับมันอาจจะดูเหมือนง่ายที่เรานั้นจะเป็นคนบริสุทธิ์ เมื่อไม่มีคนอื่นมาคอยขัดขวางเราคิดว่าเราเป็นคนบริสุทธิ์ได้เมื่อไม่มีคนอื่นคอยขัดขวางแต่นั่นเป็นความบริสุทธิ์ที่จอมปลอมครับ เป็นความบริสุทธิ์ที่จอมปลอม ถ้ามีคนมาทำให้เราสะดุดเราสะดุดไหม นะครับถ้ามีแรงกดดันในชีวิตของเราเราจะมีท่าทีในการโต้ตอบอย่างไรเราจะเป็นยังคงเป็นคนบริสุทธิ์ไหมเพราะฉะนั้นจะเป็นดูเหมือนง่าย นะครับถ้าเราเป็นคนบริสุทธิ์โดยที่เราไม่มีคนอื่นเราก็สามารถเป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่าความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณที่แท้จริงนั้นต้องแสดงออกในการมีความสัมพันธ์กับผู้อื่น เราจะเติบโตและแข็งแรงขึ้นผ่านการเรียนรู้จากกันและกัน เมื่อคนอื่นเล่าสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสอนเขาได้เล่าประสบการณ์ที่เขาได้รับและเล่าเรื่องราวเหตุการณ์การอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตในครอบครัวของเขาเราก็จะเรียนรู้และก็เติบโตร่วมด้วยเอเมนไหมครับเอเมน เพราะฉะนั้นคริสตจักรคือสิ่งสถานที่พระเจ้ากำหนดไว้ให้เราเพื่อที่เราจะค้นพบพัฒนาและใช้ของประทานเพื่อรับใช้ ในคริสตจักรนะครับเพื่อรับใช้ซึ่งกันและกันแล้วก็ปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะครับผ่านคริสตจักรของเราที่ซึ่งเราอยู่นะครับคริสตจักรจึงเป็นเครื่องมือของพระเจ้าบนโลกนี้พระองค์ทรงทำงานผ่านเราผ่านคริสตจักรครับเราแต่ละคนมีงานที่จะต้องทำประโยชน์ให้แก่ ชุมชนให้แก่เพื่อนบ้านให้แก่สังคมให้แก่ประเทศชาตินี้เราไม่ได้เป็นแบบอย่างความรักของพระเจ้า ด้วยกันและกันเท่านั้น นะครับพี่น้องเราไม่ได้เป็น แบบอย่างความรักของกันและกัน เท่านั้นแต่เราต้องนำความรักนี้ ไปยังคนอื่นด้วยเอเมนไหมครับ ไม่ใช่เฉพาะเรารักกันฉันพี่น้องอย่างเดียวแต่ความรักของพระเจ้ารักกันเหมือนฉันพี่น้องนี้เราต้องแบ่งปัน ไปให้คนอื่นด้วยเพื่อเขาจะได้เห็นพระเจ้าในชีวิตของเราและเราเองจะได้นำเขามารับความรอดผ่านชีวิตของเราเอเมนพี่น้องครับคริสตจักรจะช่วยป้องกันเราไม่ให้หลงหายด้วย นะครับถ้าเรามาคริสตจักรประจำเมื่อเราร่วมสามัคคีธรรมประจำคริสตจักรจะช่วยป้องกันเราไม่ให้หลงหายเป็นอย่างไรนะครับเราสามารถพี่น้อง ถ้าเรามีโอกาสเนี่ยเราสามารถทำบาปได้ทุกอย่างเลยง่ายด้วย นะครับยิ่งอยู่ในสถานการณ์ที่เหมาะเหมาะสม เพราะฉะนั้นเองนะครับพระเจ้าจึงมอบหมายหน้าที่ให้เราแต่ละคนเนี่ยดูแลซึ่งกันและกันรักกันฉันพี่น้องนะครับรับผิดชอบซึ่งกันและกันและให้อยู่ในทางของพระเจ้า ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าใครสักคนกำลังจิตวิญญาณสั่นคลอนในเวลานั้นเราต้องรับผิดชอบทำหน้าที่จะไปตามและนำเขากลับมาสู่การสามัคคีธรรมร่วมกันกับเราและก็พระเจ้า พี่น้องครับคริสตจักรจะให้การปกป้องฝ่ายวิญญาณ พระเจ้าจะประทานความรับผิดชอบแก่ผู้นำที่เป็นผู้เลี้ยงแกะให้คอยเฝ้าดูแลคอยป้องกันคอยพิทักษ์และดูแลสวัสดิภาพฝ่ายวิญญาณของฝูงแกะนะครับพี่น้อง พี่น้องครับรู้ไหมว่าซาตานชอบคริสเตียนด้วย ซาตานชอบคริสเตียนแบบไหนชอบคริสเตียนที่แยกตัวตัดขาดจากคริสตจักรนะครับไปอยู่คนเดียวปลีกวิเวกวังเวงนะครับออกจากครอบครัวของพระเจ้าและไม่รับผิดชอบต่อผู้นำฝ่ายวิญญาณด้วยไม่มีการปกคุมฝ่ายวิญญาณด้วย พี่น้องครับ ซาตานมันรู้ว่าพวกเขาป้องกันตัวไม่ได้แน่นอนและไม่มีกำลังเมื่อเกิดปัญหาอะไรขึ้นมานะครับแรงต้านทานจึงไม่มีและจะหกล้มและก็จะ ความเชื่อก็จะถดถอย นะครับมารมันชอบมากครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นทั้งหมดนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนอยู่ในคริสตจักร เป็นวัตถุประสงค์ที่พระเจ้านะครับอยากให้เราอยู่เพื่อคนที่จะอยู่ด้วยกันนั้น นะครับที่จะดำเนินชีวิตด้วยกัน มีงานที่จะทำด้วยกันและพลังที่จะใช้ดำเนินชีวิตด้วยกัน นะครับ พี่น้องรู้ไหมว่าการนมัสการพระเจ้านี้เมื่อเรามาร่วมในคริสตจักรการนมัสการพระเจ้านี้ช่วยให้เราได้จดจ่อที่พระเจ้า เมื่อเรามาคริสตจักรนะครับการสามัคคีธรรมช่วยเราเมื่อต้องเผชิญกับปัญหาของชีวิต เมื่อเราได้มาผูกพันในคริสตจักรผูกพันกับกลุ่มสามัคคีธรรมมีพี่เลี้ยงมีการปกคลุมฝ่ายวิญญาณนะครับเมื่อเรามีปัญหาเราเผชิญปัญหานะครับการสามัคคีธรรมนั้นจะช่วยเรานะครับพี่น้องเราจะได้การหนุนจิตชูใจอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันนะครับและในคริสตจักรยังเป็นการสร้างสาวก ช่วยป้องกันอะไรครับการสร้างสาวกนี้เป็นการช่วยป้องกันความเชื่อของเราที่จะไม่ถดถอย นะครับและยังเป็นสถานที่ให้เราได้รับใช้ด้วยช่วยให้เราได้ค้นพบความสามารถของเรานะครับของประทานของเราเรารับใช้เยอะเราจะได้รู้ว่าของประทานของเราที่ชัดเจนนั้นคืออะไร นะครับหลายคนถ้าไม่รับใช้ก็ไม่รู้ว่าของประทานของตัวเองเป็นอย่างไรบ้างนะครับและพี่น้องครับพระเจ้ายังให้คริสตจักรนี้เป็นสิ่งที่ให้เรานั้นได้ประกาศช่วยทำให้เรานั้นทำภารกิจของพระเจ้าสำเร็จผ่านชีวิตของเราเอเมนนะครับขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้นมันมีทางเลือกนะครับทางเลือกของผู้เชื่อว่าเราจะมาเป็นผู้ร่วม หรือว่าจะมาเป็นสมาชิกมันยังแยกออกอีกนะครับ เป็นข้อแตกต่างระหว่างการมาที่คริสตจักรกับการมาเป็นสมาชิกที่คริสตจักรก็คือการอุทิศตัวนั่นเองนะครับ ผู้มาร่วมหรือผู้มาที่คริสตจักรมาร่วมเนี่ยส่วนมากจะเป็นผู้ดูแต่ถ้าเราเป็นสมาชิกนะครับจะมีส่วนร่วมในการรับใช้ นะครับผู้มาคริสตจักรธรรมดาหรือมาร่วมประชุมธรรมดา มานมัสการธรรมดาจะเป็นผู้บริโภคส่วนมากนะครับมารับพระพรมารับหลายๆอย่างที่หนุนจิตชูใจนะครับมาดูบรรยากาศมาฟังเสียงเพลงนะครับรื่นเริงบันเทิงใจตัวเองนะครับแต่ถ้าเป็นสมาชิกจะเป็นผู้ให้ นะครับพี่น้องพูดพร้อมกันผู้ให้ เพราะนั้นผู้ร่วมต้องการผลประโยชน์นะครับมาคริสตจักรเฉยๆนี่ต้องการผลประโยชน์โดยไม่มี ร่วมรับผิดชอบสิ่งใดๆเลย นะครับพี่น้องทำไมการเข้าร่วมกิจกรรมการเข้าร่วมสามัคคีธรรมที่คริสตจักรจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับเพราะอะไรครับหนึ่งเป็นการพิสูจน์ว่าเราได้อุทิศตัวต่อพี่น้องต่อฝ่ายวิญญาณในการปฏิบัติหรือเปล่ารักกันฉันพี่น้องจริงไหม นะครับในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อสิบแปดกล่าวไว้ว่าลูกทั้งหลายเอ๋ยอย่าให้เรารักกันด้วยคำพูดและด้วยปากเท่านั้นแต่จงรักกันด้วยการกระทำและด้วยความจริง นะครับพระเจ้าไม่ให้เราต้องให้เรารักซึ่งกันและกันด้วยคำพูดและปากอย่างเดียวแต่ให้เรารักกันฉันพี่น้องด้วยการกระทำด้วยมีอะไรหยิบยื่นนะครับมีอะไรอธิษฐานเผื่อเขานะครับไม่ใช่บอกเขาว่าจะอธิษฐานเผื่ออย่างเดียวไม่ได้บอกเขาว่าเออ มีอะไรบอกนะแล้วจะอธิษฐานเผื่อมีอะไรบอกนะเดี๋ยวจะช่วยเหลือแต่เมื่อถึงเวลาที่คับขันหรือเวลาที่เขาต้องการความช่วยเหลือเรากลับไม่ไป หยิบยื่นหรือเหยียดหรือเสียสละให้เขานะครับอันที่สองนะครับพระเจ้าต้องการให้เรารักคนจริงๆพี่น้องพูดพร้อมกันรักคนจริงๆนะครับเราสามารถจะมีคริสตจักรที่สมบูรณ์แบบ นะครับถ้าเรามองหาคริสตจักรที่สมบูรณ์แบบพี่น้องจะไม่มีวันพบ นะครับถ้าพี่น้องมองหาคริสตจักรที่สมบูรณ์แบบจะไม่มีวันพบเพราะฉะนั้นเราได้รับการทรงเรียกให้รักคนบาปที่ไม่สมบูรณ์แบบเช่นเดียวกับที่พระเจ้าทรงรักเรา เอเมนนะครับพี่น้องถ้าพี่น้องมีปัญหากับ คนข้างๆกับพี่น้องด้วยกันแสดงว่าพี่น้องมีปัญหากับพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ติดสนิทกับพระเจ้าเราจึงมีปัญหากับคนข้างๆกับพี่น้องกับครอบครัวกับคนที่ทำงานนะครับให้วันนี้ให้เราที่จะกลับใจนะครับให้เรานั้นที่จะเข้ามาร่วม ไม่ใช่เป็นผู้เชื่ออย่างเดียวแต่ให้เป็นสมาชิกผูกพันตัวหรือเป็น ผู้รับใช้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าผ่านคริสตจักรได้รับการเสริมสร้างผ่านคริสตจักรที่เราจะเติบโตฝ่ายวิญญาณและกายภาพซึ่งเราจะได้รับพระพรที่พระเจ้าจะทรงเมตตาเทพระพรลงมาเหนือชีวิตของเราและครอบครัวของเรานะครับขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าได้รับเกียรติผ่านคลิปนี้นะครับที่พี่น้องจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ศึกษาใคร่ครวญและอธิษฐานกับพระเจ้าต่อไปนะครับขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านที่ฟังครับขอบคุณพระเจ้า